ไม่ใช่เผ็ด
แซ่บเพราะแซ่บตามไม่มอง
อืม
เอาข้าวเดี๋ยวนุ่นตักข้าว
พอแล้วได้แล้วได้แล้ว
อ่า
กินข้าวที่รีสอร์ทกลางป่า
ธรรมชาติมากกว่ารีสอร์ทธรรมชาติ
รีสอร์ท
รีสอร์ทธรรมชาติ
เบรกนี่อะไร
เมื่อคืน
พอลาบจะจะหน่อย
เมื่อคืนก็ยาวนอน นอนเปรเนี้ย นอนหนึ่งทุ่มแล้วค่อยไปนอนห้องตัวเองรอจัด
รอ
ไปเก็บผักบุ้งอะไรในในสระมาเนี่ยน่ากินไหมเนี่ย
คิดดูหนึ่งทุ่มมันก็นอนไม่หลับเลยอะ
ผักซุ่งผักบุ้งไทย
ในดงอ้อย
ในดงอ้อย
ผักบุ้งป่า
เขาเอายอดหญ้านี่ไปหมดเดียว
ฟองเอาโทรศัพท์เองมาถ่ายสิ
อืม
ผักบุ้งผักบุ้งแรง
โทรศัพท์เองมาถ่ายสิ
อืม
ไปไหน
อืมน่ายโทรศัพท์
ๆไปไป
น่ากิน สักหน่อยหนึ่ง
อืมมีแต่แท้เรื่องนี้
อ๋อ อืมไปไหมล่ะไปเลย
ไม่บาท
ก็ไป
แก้วหนาแม่ไปไหนแก้วธรรมดาแก้วที่ไม่ใช่แก้วไม่พูด
นี่
อยู่นี้ อยู่นี้
นี่ที่เปิด
อ๋อ
กิ่งนี่แม่แม่
มืดไวจังเลยเนาะ
ไม่นั่นน่ะ
ทุ่มยังหกโมง
กินโต๊ะแป๊บๆเดี๋ยวกินอีก
บรรยากาศ
เดี๋ยวกินอีก
อืม วัน
คืนซับพุท
วันต่อ
มันจะเอาปลาแบบเขาเจ้ามันก็กินอีก
แต่พริกเหลือนะมีใครกินเผ็ดเอาพริกมาผสมได้
เนี่ยกำลังดีตัวเนี้ยไม่จืดจัดแต่ไม่จืดจัดเออ
กลางเลยนะ
แต่คือผักบุ้งไม่เหี่ยวไง.